นี่หมอพามาดูครับว่าก่อนจะได้จมูกสวยๆแบบนี้เราต้องทำอะไรกันบ้าง หลังจากวาดเส้นตำแหน่งต่างๆที่จมูกคนไข้แล้ว เราจะทำการห่อศีรษะหรือที่หมอชอบเรียกว่า wrap หัวเพื่อไม่ให้เส้นผมมาปนเปื้อนบริเวณที่เราจะผ่าตัด แล้วคุณหมอดมยาก็จะให้คนไข้ดมออกซิเจนพร้อมกับยานำสลบประมาณ 10 วินาทีคนไข้ก็จะหลับไป หลังจากใส่ท่อช่วยหายใจแล้วที่เห็นหมอเอามาหยอดตาคนไข้นั้นเราเรียกว่า ointment เราใส่เพื่อป้องกันตาคนไข้แห้งระหว่างผ่าตัด แล้วก็จะทำการตัดขนจมูกคนไข้เพื่อให้สามารถทำความสะอาดรูจมูกคนไข้ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อได้ทั่วถึง และคนไข้เองจะดูแลแผลผ่าตัดจมูกหลังผ่าตัดได้ง่ายขึ้น แล้วขั้นตอนที่สำคัญมากคือทาบริเวณศีรษะใบหน้าและลำคอด้วยน้ำยาเบตาดีน เพื่อฆ่าเชื้อในบริเวณที่เราจะผ่าตัดทั้งหมดรวมถึงในรูจมูก ในเซตเราจะมีแผ่นตรวจว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการผ่าตัดผ่านการ sterile 100%ทุกครั้ง เห็นขึ้นแถบดำเต็มเส้นแบบนี้แสดงว่าเซตนี้ sterile ดีครับ เมื่อเราปูผ้าผ่าตัดที่หมอส่วนใหญ่ชอบเรียกว่าผ้าเขียวซึ่งปราศจากเชื้อโรค เราจะทำการปิดตาคนไข้ด้วยเทปใสอีกรอบเพื่อปกป้องดวงตาระหว่างการผ่าตัด หลังจากนั้นเราก็เริ่มผ่าตัดกันครับ ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงก็ได้จมูกสวยแบบที่คุณเห็น เดิมคนไข้ท่านนี้เสริมซิลิโคนมาแต่ความโด่งและความพุ่งยังไม่เป็นที่พอใจ หมอผ่าตัดแก้ไขปรับโครงสร้างด้วยกระดูกอ่อนซี่โครง ได้ปลายมน slope พุ่งมีการกระดกปลายเล็กน้อยให้หน้าหวาน ตรงดั้งโด่งดีแต่ทิ้ง slope ให้หน้าหวานตาม ref ที่คนไข้ต้องการ